ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมังกรกันนะคะในเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ ตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระเสาร์ยกย้ายมาที่ราศีกุมเรือนกระดุมพระเดินหน้าออกมาจากตัวเองแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ไม่อยู่แล้วกับที่ไม่อยู่แล้วกับบ้านหรือไม่อยู่แล้วกับสิ่งเดิมๆต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วโดยกลับมาอยู่ในบ้านเดิมของตัวเองที่นานแสนนานมาแล้วเนี่ยได้ยกให้ดาวพระราหูเพื่อนรัก ดีใจได้พบเพื่อนรัก หวังว่าจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะเพื่อนรักนั้นกำลังมีความเจริญรุ่งเรืองได้ตำแหน่งเทวีโชคที่ราศีเมษ มารเมษและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยกุมกระดาบพระพฤหัสบดีนักบุญผู้ยิ่งใหญ่หรือความเจริญความสว่าง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีบุญเทพเทวาอารักษ์มาประทานพรแก่เจ้าชะตาราศีมังกรในเรือนพันธุ ที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์ปทุมเกณฑ์ที่เป็นราชาโชค ไม่ดีคราวนี้ไม่รู้จะไปดีคราวไหน แต่ก็ยังมีอีกเยอะเลยบอกว่ายังไม่ดีนะคะแต่ความดีงามเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วความดีงามมันเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าในช่วงต้นปีเนี่ยเราต้องรอดาวพระมฤตยูเนี่ยยกย้ายออกก่อนจากเรือนพันธุความน่าตกอกตกใจเนี่ยออกไปก่อนนะคะตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 และต้องรออีกครั้งหนึ่งคือหลัง 17 ตุลาคม 2566 ที่ดาวพระราหูจะยกย้ายมาที่ราศีมีน ในช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่มีการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นระลอกระลอกทีเดียวแต่ในเดือนกรกฎาคมนี้แม้ว่าจะยังมีความหนักอกหนักใจในเรื่องของการเงินการทองบ้างหรือมีแล้วแต่ยังไม่เป็นที่พอใจยังอยากมีอีกอย่างนี้เลยนะคะเรียกว่าขอให้ได้ทุกข์ใจไว้ก่อนหรือมีปัญหาที่ต้องบริหารจัดการให้หัวจะปวดไปเลยไม่ว่าจะเป็นการบริหารในเรื่องของการงานที่กำลังเดินมนอยู่คือดาวพระศุกร์เดินวนอยู่ในเรือนมรณะความรักคู่ครองที่ดาวอริคือดาวพระพุธก็มาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิดาวมรณะคือดาวพระอาทิตย์ก็มาสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิ โดยมีดาวพระเกศในยุเลยนะคะว่าความยุ่งยากวุ่นวายปัญหาในเรื่องของความรักคู่ครองเนี่ยหรือการจากไกลเนี่ยยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอย่าเพิ่งไปเน้นในเรื่องของความรักถ้ายังไม่มีก็อย่าเพิ่ง เน้นในเรื่องการทำมาหาได้ เน้นในเรื่องการบริหารทรัพย์สินมรดก หรือเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงของเจ้าชะตาจะงดงามในเรื่องของทรัพย์สิน เงินทอง และความโชคดี เกินความคาดหมาย แต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจารวมกระทั่งถึงเรื่องของความรักคู่ครองด้วย แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือการเดินพักองศาของดาวพระพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม ไปจนถึงปีหน้าเลยวันที่ 8 มกราคม 2567 สร้างบุญกันไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าดาวบุญเนี่ยเดินถอยหลัง ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เมตตาหรือว่าไม่มีแรงที่จะมาช่วยเรา เทพเทวาอารักษ์อาจจะไม่ได้มาประทานพรเราเต็มที่ก็ได้ เนื่องจากคุณงามความดีของเรายังน้อยไป และสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือดาวพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวตัวตนของเจ้าชะตาเนี่ยจะเดินพักองศาที่ราศีกุมเนี่ยตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนจนถึงวันที่ 23 ตุลาคม ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าในการที่จะไปต่อสู้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ให้เน้นในเรื่องของการเงินการทำมาหาได้นะ แล้วก็ทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ของเก่าของโบราณมรดกไปทางนั้น หรือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตในการเดินทางไกล หรือการโยกย้ายตัวเองจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนั้นแหละจึงจะงดงามนะ และก็อย่าเพิ่งไปเน้นเรื่องความรักคู่ครองนะ เพราะศัตรูก็มาอยู่ในเรือนคู่ครอง มรณะก็มาอยู่ในเรือนของคู่ครองนะคะ มีแต่เรื่องนะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเสียอกเสียใจซะนะคะ ค่ะ ก็ในเดือนกรกฎาคม 2566 ก็ขอให้ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร และทุกๆท่านผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปให้หมดเลยนะคะ และก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ